เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ครับผม วันนี้นะครับแอดก็มาอยู่กันในเกม Grand Theft Auto V นะครับหรือเกม จี ที เอ ภาคที่ ห้า นั่นเองครับผม วันนี้นะครับแอดมี mod หนึ่ง mod นะครับผมที่แอดอยากจะมาภูมิใจนำเสนอเพื่อนๆมากเลยนะครับ เพราะว่า mod mod นี้เนี่ยมันจะทำให้ปั๊มน้ำมันในเกมเนี่ยมีประโยชน์นะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรากำลังเล่นเกมที่สมจริงมากขึ้นด้วยครับผม วันนี้นะครับแอดก็มาอยู่กันกับ mod Fuel Advance นั่นเองนะครับผมหรือว่า mod ปั๊มน้ำมันนั่นเองนะฮะต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆว่าเกม จี ที เอ เนี่ยในหลายๆภาคที่ผ่านมานะครับผมรถของเราเนี่ยจะสามารถขับได้แบบ Infinity เลย จะใช้ไม่ได้ก็ต่อเมื่อพังยางแตกหรือว่าเราไม่ต้องการรถคันนี้แล้วนะครับซึ่งแอดมองดูแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ยังน้อยไปหน่อยนะครับผมรถทุกคันเนี่ยเพื่อนๆทุกคนถ้าเกิดไม่ใช้ไฟฟ้าก็ต้องใช้น้ำมันใช่ไหมแล้วรถส่วนมากในเกม จี ที เอ V เนี่ยเขาก็ใช้น้ำมันกันทั้งนั้นนะครับและใช้น้ำมันไม่พอเพื่อนๆยังมีปั๊มน้ำมันแบบเนี้ยอีกหลายที่ทั่วเมืองเลยครับแต่ปรากฏว่า Rockstar เนี่ยเขาไม่ได้ทำ mod หรือว่าไม่ได้ทำตัวเกมให้สามารถใช้ปั๊มน้ำมันพวกนี้ได้เลย คือเวลาขับรถเนี่ยเพื่อนๆเราขับได้เลยน้ำมันไม่ต้องเติมเต็มถังตลอดนะครับซึ่งแอดมองดูแล้วว่าเหมือนปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย นอกจากให้ เอ็น พี ซี มาเดินเติม แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานอะไรสิ่งพวกนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งในเกมมันก็จะมีปั๊มน้ำมันแบบนี้ มีถังน้ำมันรถบรรทุกน้ำมันอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วรถในเกมเนี่ยมันก็ทำช่องไว้สำหรับเติมน้ำมันด้วยเพื่อนๆเห็นปะแต่มันไม่ได้ใช้งานอ่ะ ซึ่งแอดมองดูแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ ที่อะไรแบบนี้มันไม่ได้ถูกนำมาใช้งาน ซึ่งวันนี้ครับผมแอดได้ลง mod mod หนึ่งครับ ที่จะทำให้รถเราเนี่ยสามารถน้ำมันหมดได้และต้องเติมน้ำมันด้วย ซึ่งแอดขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขับรถไปแล้วรถเราน้ำมันหมดขึ้นมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งเลยนะครับผมรถของเราเนี่ยจะเริ่มติดติดดับดับและติดติดดับดับก็คือแบบอุ้ยรถไม่มีพลังงานไม่มีน้ำมันที่จะทำให้รถเนี่ยสามารถขับไปข้างหน้าต่อได้รถก็จะติดติดดับดับจนสุดท้ายนะครับมันก็จะดับลงไปเลยนะครับคือจะไม่สามารถใช้รถคันนั้นได้อีกเลย แล้วถ้าใครแบบว่าออกแนวที่จะหัวหมอแบบว่าพอลง mod เสร็จปุ๊บเอ้ยไม่เป็นไรเรามี mod fix รถนี่ทำให้รถมันกลับมาเหมือนเดิมบอกได้เลยนะครับว่า ยู ไอ ทุกอย่างใช้ไม่ได้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็น Enchant หรือว่าจะเป็นเมนูนะครับไม่สามารถใช้ได้เลย ต่อให้จะ fix รถให้มันกลับมาใช้ได้สมบูรณ์แบบไหน แต่ถ้าไม่ได้เติมน้ำมันเนี่ยรถก็ขยับไม่ได้นะครับต้องเสกใหม่หาใหม่อะไรกันใหม่อย่างเดียว ซึ่งแอดคิดว่าเออเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะน้ำมันหมดต้องมาปั๊มน้ำมันอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยวิธีอื่นได้นะครับในโดยส่วนตัวเนี่ยแอดก็มองแล้วว่าเออมันก็ดีเหมือนกันนะผู้เล่นเนี่ยจะได้สัมผัสได้ถึงความ roleplay ด้วยแบบเออมาดูสมจริงเวลาเราเล่นอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะได้โฟกัสที่รถหนึ่งคันว่าเออเนี่ยเราควรจะดูแลมันอย่างดีอะไรขนาดไหนนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้แอดจะไปรีวิว mod นี้ให้ดูกันนะครับแต่ก่อนรับชมอย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เรียบร้อยด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนที่มาใหม่นะครับปรากฏว่าปุ่มติดตามยังเป็นสีแดงอยู่นะครับช่วยกดให้มันเป็นสีเทาด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง jingle bell ให้แอดด้วยเผื่ออัพคลิปใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนไม่รู้นะเอ้ยมีคลิปใหม่ลงแล้วเหรอแต่แบบไม่รู้เรื่องไม่อะไรอย่างนี้นะครับกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับมันจะได้เด้งเข้าเครื่องคุณผู้ชมได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้หาได้เลยโอเควันนี้ อี จี เอส เอ็กซ์ วัน เขาอัพคลิปใหม่อะไรแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปรีวิวเจ้า mod mod นี้เลยนะฮะ ไหนๆก็อยู่ปั๊มน้ำมันแล้ว เพื่อนๆเห็นมุมซ้ายมือล่างไหมฮะ ตรงเหนือ mip mapping นะ ไอ้ตรงนั้นเนี่ย ไอ้ขีดสี่ขีดเนี่ยคือน้ำมันนะครับ เกณฑ์น้ำมัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับผมก็คือลดจากครึ่งถังมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับผม โดยการเติมน้ำมันเนี่ยจะต้องไปที่ปั๊มน้ำมันที่กำหนดนะครับ ซึ่งเจ้าปั๊มน้ำมันเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม แล้วมันจะมีขึ้นทั่ว map เลยนะ นี่แบบนี้ฮะ มันจะเป็นรูป jerry can แบบนี้นะเพื่อนๆ และไอ้รูปสายฟ้าเนี่ยก็คือปุ่ม boost นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ที่ทั่วเมือง และปั๊มน้ำมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ที่ทั่วเมืองนะครับ นี่ไม่ได้มีแค่ในลอสซานตอสนะครับ ยังมีทั่วเลยครับผม จุดไหนที่มันจะพอเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ย มันจะมีหมดเลยนะครับแทนที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ที่ทั่ว map จี ที เอ นะครับผม ไอ้ส่วน boost เนี่ยนะครับเพื่อนๆ แอดต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อน ไอ้ boost เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นถัง jerry can ครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยนะฮะเวลาขับรถไปแล้วน้ำมันไปหมดกลางทาง เอ้ยเราจะเอาน้ำมันที่ไหนเปลี่ยนล่ะรถดับแล้วขยับไม่ได้นะครับ ควรพก jerry can ติดตัวไว้ครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่พอเราพกติดตัวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ พอเราพกติดตัวไปนะครับ นี่มันจะอยู่ในตัวของเราเลยนะฮะ นี่จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย อันนะครับผม ถ้าน้ำมันหมดกลางทาง เราสามารถใช้ไอ้เจ้า boost หรือเจ้า jerry can เนี่ยไปเติมข้างถังรถได้นะครับทำให้รถเนี่ยมีน้ำมันขับไปต่อได้จนถึงปั๊มนะครับผมซึ่งเราก็สามารถหาน้ำมันเติมพวกนี้ได้ทั่ว map นะ มันจะ spawn มาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำมันฉุกเฉินนะครับ เวลาเอาไปใช้เนาะ โอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดจะมารีวิวในส่วนของน้ำมันเติมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเต็มถังแล้วมันเติมไม่ติดนะครับ เวลาเราจะใช้ jerry can นะครับเพื่อนๆ เราก็ไปตรงจุดที่เติมน้ำมันของรถเลยนะฮะ อ่ะ เห็นไหมแล้วมันก็จะขึ้นว่ากด L เพื่อ refuel from your jerry can นะครับ ก็คือเรากด L เนี่ยเพื่อที่จะรีน้ำมันใหม่นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็กด L ไปเลยฮะ นี่มันก็จะเติมแบบนี้เห็นปะ เราต้องกดค้างนะเพื่อนๆ เนี่ยเราต้องกดค้างไว้นะครับ ตัวละครก็จะทำท่าแอนิเมชันเติมน้ำมันรถนั่นเอง แล้วก็สามารถเติมได้เรื่อยๆนะครับ แล้ว jerry can เนี่ยก็จะลดลงด้วย ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถไป refill ได้ใหม่นะ เออขอใช้คำนี้เลยนะ ไป refill ได้ใหม่นะ นี่เห็นไหมมันก็จะกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะทีนี้พอเรารู้จักวิธีการเติมน้ำมันแบบชั่วคราวแล้วนะครับ การเติมฉุกเฉินแล้วเดี๋ยวเรามาดูการเติมที่ปั๊มนะฮะ แล้วก็ขึ้นรถไปเลยนะครับผม พอรู้ว่าน้ำมันจะหมดใช่ไหมเราก็ขับรถไปเลยฮะ ปั๊มน้ำมันตรงไหนก็ได้ เราจะเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ นี่จอดไปใกล้ๆ แล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกนะครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ดอลลาร์ต่อลิตรนะครับ เออการเติมน้ำมันเนี่ยให้เรากดบีบแตรครับ คือคือการกดตัว E นั่นเองฮะ เห็นไหมกด E หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเติมน้ำมันเต็มถังเลยนะครับ พอเต็มถังปุ๊บรถเราก็จะสามารถขับได้จนกว่าน้ำมันจะหมดถังนั่นเองนะครับอ่าไปประมาณนี้เนาะเห็นไหม mod นี้วิธีการง่ายๆนะครับผมส่วนวิธีการดูนะครับแบบ advance ตามชื่อ mod นะครับโดยการกด เอฟ เก้า ครับทุกคนการกด เอฟ เก้า เนี่ยจะเป็นเมนูเปิดขึ้นมานะครับโดยที่มันเนี่ยจะสามารถวัดได้เลยว่ากิโลเมตรเนี่ยเท่าไหร่น้ำมันใช้ไปเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีน้ำมันอยู่เนี่ยนะครับ หกสิบ L หรือ หกสิบ ลิตรนั่นเอง หกสิบ เต็ม หกสิบ นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี ซึ่งเราก็สามารถขับรถไปได้เลยครับผมพอรู้ว่าน้ำมันใกล้หมดเราก็ค่อยเติมนะครับผมซึ่งอัตราการบริโภคของน้ำมันเนี่ยนะครับถ้าอ้างอิงตามไอ้เจ้าตัวที่เขียนนะก็จะอยู่ที่ประมาณ สิ บจุดสามหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับผมซึ่งเราก็ต้องขับรถในระยะทางที่ไกลอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะกว่าน้ำมันจะหมดนะครับซึ่งถ้าถามโดยส่วนตัวแอดแล้วเนี่ยว่าเอ้ยมันเคยมี mod ตัวไหนที่แบบเหมือนแบบนี้ไหมซึ่งแอดขอบอกเลยนะครับว่ามีอาจจะเป็นผู้สร้างเดียวกันด้วยนะครับผมไอ้ mod ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ mod advance เพื่อนๆแต่ข้อเสียมันเลยเนี่ยก็คือน้ำมันมันหมดไวมากครับขับแค่ไม่กี่ซอกตึกอะน้ำมันหมดแล้ว
Nope.
ซึ่งแอดมองดูแล้วว่ามันไม่ค่อยสมจริงแล้วโค้ดมันมีแค่ไม่กี่บรรทัดนะเพื่อนๆพอเปลี่ยนมาเป็น advance เนี่ยนะครับน้ำมันหมดช้าลงสมจริงขึ้นมีอะไรให้เรารู้ละเอียดขึ้นแล้วก็โค้ดเนี่ยมีหลายบรรทัดแล้วก็โค้ดละเอียดมากนะครับซึ่งเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปดัดแปลงเอาไปปรับแต่งใหม่อะไรใหม่อันนี้ก็ได้เลยนะครับเพราะอันนี้เนี่ยเป็น Advanced Fuel Mod นั่นเองครับผมเพื่อนๆโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mod น้ำมันรถนะเนี่ย เราก็ขับรถได้เรื่อยๆทั่ว map เลยฮะว่าเออเนี่ยเป็นยังไงน้ำมันจะบริโภคเท่าไหร่แต่อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถอยู่กับรถคันนี้ได้นานมากๆเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อ่าไอส่วน mod ไนตัสเนี่ยอันนี้เป็น mod ที่เดี๋ยวแอดจะไปต่อในคลิปหน้านะครับเป็น spoil ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะไปดูวิธีการลงกันดีกว่าว่ามันจะยากง่ายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาดูวิธีการ install ดีกว่านะครับว่าวิธีการลงลงยังไงลงยากหรือเปล่าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะลง mod เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องมีตัวเกมที่ลง mod พื้นฐานไว้ก่อนนะครับซึ่งช่องแอดเนี่ยก็เคยทำ mod พื้นฐานไว้เหมือนกันครับแล้วรู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงลิงก์อะไรบ้างแล้วแหละน่าจะแบบ Copy ลงก็น่าจะลงได้เลยหรือถ้าใครแบบอยากจะหา mod อื่นอยากครบเครื่องกว่านี้ก็ดูใน YouTube นะครับมีคนสอนเนี่ยเพียบเลยพอเพื่อนๆเนี่ยมี mod พื้นฐานทุกอย่างแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยโหลด mod มาจากลิงก์ด้านล่างนะครับผมเนี่ยแอดจะแปะลิงก์ mod เอาไว้ให้นะครับนะสำหรับ mod ตัวนี้เนาะเอ่อไฟล์สำคัญเนี่ยจะมีแค่ตรงนี้ครับผมเป็นไฟล์ config ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟล์แอปพลิเคชันตรงนี้นะฮะแค่สองไฟล์นี้เนาะซึ่งวิธีการลงเนี่ยมัน easy very much มากครับเพื่อนๆครับก็ให้เพื่อนๆไปที่โฟลเดอร์ script ของตัวเกมนะครับผมซึ่งโฟลเดอร์สคริปต์เนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ตัวเกมหลักเนี่ยจะไม่มีนะครับต้องลง mod พื้นฐานก่อนถ้าลง mod พื้นฐานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการสอนสร้างสคริปต์อีกทีหนึ่งนะครับผมสร้างโฟลเดอร์สคริปต์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมพอดับเบิลคลิกเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีไฟล์อยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งแอดลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งลำดับต่อไปนะครับพอเพื่อนๆเนี่ยมาลงครั้งแรกนะครับในโฟลเดอร์สคริปต์เนี่ยจะไม่มีไฟล์อะไรเยอะแยะมากนอกจาก negative ยู ไอ อะไรแค่นี้นะครับผมวิธีการลงให้เพื่อนๆ copy สองไฟล์นี้ครับผมนี่ copy สองไฟล์นี้ครับลากลงโฟลเดอร์สคริปต์เลยซึ่งแอดเนี่ยลากลงแล้วเห็นไหมนี่จะมีสองอันนี้นะครับอยู่ในโฟลเดอร์สคริปต์แล้วแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับวิธีการลงแล้วทีนี้เราก็ปิดตัวนี้แล้วก็ปิดโฟลเดอร์เกมตัวนี้ได้เลยพอไฟล์ลงเสร็จแล้วทุกอย่างอยู่เสร็จแล้วเข้าเกมแล้ว test ดูว่าติดหรือเปล่าอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งวิธีการลงเนี่ยมันจะลงแค่นี้จริงๆ Copy สองไฟล์ลงสคริปต์จบนะครับแค่นั้นเองนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการลงเจ้า mod น้ำมันนะครับผมในเกมนะเพื่อนๆหลายๆคนก็จะรู้สึกแล้วโอเคมันก็น่าจะสมจริงขึ้นแล้วแหละปั๊มน้ำมันก็ได้ใช้งานมีการดูรถเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มีความ roleplay ในตัวมากยิ่งขึ้นด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอให้เพลิดเพลินในการเล่นเกม จี ที เอ Offline นะครับถ้าเกิดมีอะไรสงสัยยังไงในการลง mod เนี่ยสามารถทักมาสอบถามแอดได้ใน Discord ก็ได้ครับหรือว่าจะทักมาใน Facebook Chat Page ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ